โอเค เสียงเข้าหมดแล้ว แชร์ลิงก์ก่อน วันนี้ Devaress ก็มีอัปเดตเนาะเป็นเรื่องของ Daily Login เดี๋ยวพาไปดู Daily Login ก่อน นี่ไงแค่เข้ามาเล่นก็ได้แล้ว แล้วดูวันที่ 7 ดิ แจกเทพหนึ่งองค์ที่ไม่ได้แจกด้วย ตอนต้นมันจะมีอามาเนาะที่เป็นธาตุไฟ แต่นี่เขาแจกอพอลโลมาเป็นธาตุไฟเหมือนกันกับ legend หนึ่งใบธาตุมนุษย์คือบอกเลยว่าเล่นถึงวันที่ 7 แล้วก็แจ่มของแม่งอย่างแจ่มเนี่ยจริงๆแค่ได้ 6,000 วันที่ 2 นี้ก็ได้เยอะละระหว่างทางก็มีรางวัลได้ใช้หมดเลยพวกเนี้ยการ์ดอะไรที่แจกมาได้ใช้หมดสำคัญด้วยเอาจริงๆอะสำคัญใน gameplay เนาะนี่ระบบแรงเข้าตอนนี้เราไปแล้วนะเราที่ 1 แล้วนะอันนี้ใครจะรีบปั่นรีบตามมานะครับนี่เมื่อเช้าผมเปิดมาผมอยู่นู่นเลยอะอย่างไกลอะคือเหมือนแต้มแต่ละตาไม่เท่ากันด้วยนะแบบเราต้องชนะแบบเหลือเลือดเยอะถึงจะได้แบบเต็ม max 30อะไรเงี้ยเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะโม้เพลินเกินแล้วลืมไงถือว่าโม้รอคนดู ตอนรับนักรบหน้าใหม่นะครับในเกม Deva TD คือได้ของสูงสุดถึงแบบ 10,000 โกอ่ะคือแจกกันเยอะมากอย่างปีเซียท้าเวทอันนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะคือไม่ใช่แค่เกมเดียวนะไปต่อนี่โลเยลเริ่มเล่นวันนี้รับโบนัสทันที 10,000 โกแล้วก็ของฟรีอีกเยอะเลย Daily Login นี้แจกอันนี้ด้วยนะแจก skin อะ skin ที่แบบว่าเลสุ่มหาแทบตายหาไม่ได้อะไปเลยดีกว่า ไปเอาแต้มกันสักหน่อยมีใครกดชนกดได้เลยนะมีเวลา30วิ ไลฟ์ TikTok ไม่ค่อย delay อยู่แล้ว โอ้ <laughs> เปิดมา legend 2ใบเวอร์ ไอ้ตอนนี้ดวงดีเนี่ย ลงกวางเลยก็ได้ เอาไงดีนะเอางี้กัน ช่วงบ่าย 2 ถึง 3 โมง จำเวลาไม่ได้โอเค เล่น Deva TD เป็นตัวอย่างภายใน 5 นาทีเป็นเกมแรกโอ้ เทรดเกาะได้1เอาเกาะออก1แล้วตีตัวน้ำมาคูณ2อยู่แล้ว7 2 14 damage ล้น ตัวนี้โดนด้วยตัวกลางรอดตัวกลางจะเหลือประมาณ4พอดีเราจะได้3ตัว ตัวนี้ไปตีหลังสุด เคาะเกาะก่อนตีตัวน้ำตัวนี้หลังสุด ใช่เราจะได้3ตัวพอดี
ไลฟ์สดด้วยเกมที่ 2 Tiny Little Tank Fly และ Royale เกมสุดท้ายยังเป็น demo อยู่
Tiny Little Tank เหรอ โอ้ที่อยู่ในแอปใช่ไหม แทงกับไฟ ไอ้ยาลงอะไรเดี๋ยว คิดว่าเขาอาจน่าจะไม่ลงตัวไฟเดี๋ยวเราลงตัวลมไปเอา combo ขอเกาะ1ครั้ง ขอเกาะ2ตัวนี้ตีได้3 damage turn เดียวจบเลย โอ้โห โคตรฟินอะ โคตรฟินอะ สามตัวรวดนี่คือฟินจัด
ใช่ครับ ในแอป Tiny Little
เล่นยังไงต่อดีไม่คิดว่าจะลงตัวไฟเลือด9มา ทำยังไงก็ได้ให้ได้3 damage เราอาจจะต้องจ่ายการเวทมนต์ทางเกาะก่อน แล้วเราก็เอา ทอตีไป ตัวนี้8 damage จบแล้วเนี่ย อันนี้จบแล้วเนี่ย เขาหาทีละ3ตัวเพราะว่าหมา โอ้ยฟินจัด มือดีมือดี30แต้มหวานหวาน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเลลงไลฟ์ก่อนแล้วครับ ไว้เจอกัน เลมีไลฟ์ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส 1 ทุ่มนะครับ ส่วนวันนี้ บ๊ายบาย